วันนี้แฟนคลับเขารออยู่นะพี่เน เขารอแบบมีอะไรจะพูดมีอะไรเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยพูดสักนิดนึงได้ไหม
ผมไม่มีหรอกแต่สักนิดนึงได้
ความรู้สึกแบบมีความรู้สึกอะไรต่อครูเบียร์อะไรอย่างเงี้ยอย่างแฟนคลับแบบเขาถามมาเยอะมากเลยว่า
ก็
เมื่อไหร่จะลงเอยเมื่อไหร่จะเป็นแฟนกันแฟนคลับเขาอยากรู้ว่า ตอนนี้เป็นอะไรยังไงมีอะไรอยากบอกครูเบียร์ไหมแล้วครูเบียร์มีอะไรอยากบอกพี่เนไหมช่วยเล่าให้เขาฟังหน่อยได้ไหมคะ
ครับ ต่อให้ stream จะจบแบบสมหวังหรือไม่สมหวัง แต่ชีวิตจริงผมก็ยังดูแลน้องตลอดไป ไม่ว่าน้องจะทำตัวน่ารักไม่น่ารักยังไงยังไงผมพี่ชาย ก็ยังสอนน้องเสมอ ถึงสถานะตอนนี้เราไม่ได้เป็นแฟนกันเราแค่จิ้นกัน แต่ผมก็ยังดูแลผู้หญิงคนนี้ ให้ดีที่สุดตลอดไป
อ๋อใจเย็นใจเย็น
ก็ สำหรับหนูนะคะก็ ขอบคุณนะขอบคุณที่มาเติมเต็ม ในบางอย่างที่มันขาดหายแล้วก็มาช่วยพยุงนะคะมาช่วยดึง หนูขึ้นนะคะ ก็ไม่รู้จะตอบแทนยังไงนะคะก็วันแรกเป็นยังไงนะ วันต่อๆไปวันพรุ่งนี้หรือวันสุดท้ายก็ยังเป็นอย่างนั้นสถานะตอนนี้ก็ถึงเราไม่ใช่แฟนกันแต่เรายังสามารถดูแลกันให้มันอบอุ่นมากกว่าแฟนยังได้เลยนะคะก็นั่นแหละ รักและเป็นห่วงเสมอเป็นห่วงพี่เนเหมือนกันพี่เนพี่จอยนะคะหนู รักและเคารพมากๆนะคะขอกอดหน่อย
อุ้ย ตกลงสถานะตอนนี้ก็แค่จิ้นใช่ไหม คู่จิ้มเหรอ
สุดยอดเลย
คือเหนื่อยจังวะ หิวก็หิว เมื่อไหร่ครูเบียร์จะเอาข้าวมาให้กินวะ
เดี๋ยวนี้มีคนส่งข้าวเลยเหรอ
ผมมันมีแฟน
พี่เน
เฮ้ยมาพอดีเลย
พี่เนค่ะ
ครับ
เอาข้าวมาส่งค่ะ
น่ารักมากๆเลย
อุ้ย
ฉันมายิ้มใส่กันแม่เธอ
นี่อันนี้มีน้ำด้วย
กูก็จะเป็นคนยิ้มคือกัน
กินน้ำก่อนไหม เนี่ยตั้งใจทำเลยนะ
ครับ
จริงๆ
ครับ
กินเยอะๆนะ
ครับ
ร้อนไหมคะ ร้อนไหม
ร้อน
กินน้ำก่อนกินน้ำ
แต่มีหนูอยู่ข้างๆพี่ก็หายร้อนแล้ว
กินน้ำก่อน
โอ้ยกูอยากหัก อยากหักอะอยากหัก
ปิดไว้อะมาปิดให้ โอเคค่ะ น้ำหวานไหม
แนมเห็นอย่างคะโอ้ยกูเครียดอยู่
หวาน
อ๋อ
กูเครียดอยู่
ไม่มีข้าวมาฝากบ้างเหรอ
เหนื่อยไหมวันนี้
อ้าวบ่ได้มีผู้ใดบอกเนาะบ่ได้เชียวมาฝากเนาะก็คือบ่บอก
นั่งลงก่อนมา
มีแต่เขาแล้วแต่บ่เขาบ่ทันได้สี
นั่งลง
หิวเข่าคือบ่บอก
ใจเย็นๆใจเย็นๆรู้ว่า
โอ้ย
ครับ
เหนื่อย
หายโกรธแล้วยังเนี่ย
โอ้ย บอกว่าเขียนจดหมายมากก็บ่เขียนจะค่าเฮ็ดอีหยังอยู่
เราเขียนหนังสือไม่เป็น
อู้ คือบ่เรียนหนังสือ กูก็อยากคุยบ่าวเนาะอีหยังเขียนจดหมายไปจักรอบจักรอบก็บ่เขียนกลับมากูก็ว่าเฮ็ดอีหยังอยู่แปะเดียวนิ้วโป้งมาแงกเดียว
อ่ะกูมาอีหยังนี่กูมาอีหยังนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยขิวเด้ขิวเด้
เป็นอย่าง
อันผู้นึงกันน้ำเปล่าอีหยังมันสิหวานเดี๋ยวนี้นะโอ้ยเนาะ น้ำหวานไหมน้ำหวานโอ้ยน้ำเปล่า อันผู้นึงกับบ่เอาเข่ามาส่งผู้เบาบอกว่าเข่ายังทันเอาสีเพิ่นว่าโอ้ย กูคือบ่มีครูนอ
เอา
สิซื้อท่องให้นี่